สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่วัดบางกุ้งหรือค่ายบางกุ้งครับผม ก็จะมีอุโบสถนะครับโบสถ์นะครับผมที่ปกคลุมไปด้วย รากไม้หลายชนิดนะครับผมมีทั้ง มีทั้งต้นโพครับต้นกลางและต้นไก่นะครับผม โบสถ์ที่นี้ก็จะปกคลุมไปด้วยรากไม้แทบ จะเต็มโบสถ์นะครับผมรอบๆก็เหมือนกันครับผม ด้านในก็จะมีหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อนินมณีนะครับผมที่ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งครับหลวงพ่อดำครับผม วันนี้เราก็มาเที่ยวกันก็กลางวันครับแดดร้อนๆเลยครับผมแต่ในนี้ไม่สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับผมถ้าเราจะถ่ายรูป เราต้องรอยืนอยู่หน้าโบสถ์นะครับผม แล้วก็ถ่ายรูปเข้าไปครับ ทุกคนนะครับผมเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกดูครับว่า ถ้าเราไปถ่ายกันด้านในอาจจะรบกวนคนที่ไปสักการะท่านนะครับเขาเลยตั้งจุดไว้ให้นักท่องเที่ยวหรือใครที่อยากถ่ายรูปให้ถ่ายด้านนอกครับผม ด้านในไม่สามารถบันทึกภาพได้ครับผม โดยส่วนตัวผมแล้วผมก็ชอบนะครับบรรยากาศแบบนี้ครับ ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ที่เราหาดูได้ยากนะครับผม มีประวัติความเป็นมาครับผม อันดาวด้านข้างของโบสถ์ก็จะมีนักรบยืนประจำกันสี่ทิศเลยครับผม อ่ามีทหารนะครับใส่ชุด ยันด้วย ขายบ้านกุ้งนะครับผมตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับผมก็อีกหนึ่งวัดที่น่าเที่ยวนะครับผมส่วนมากแถวนี้ก็จะมีวัดติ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 ดกันไปหมดนะครับผม ตลอดเส้นทางการเดินทางก็จะมีวัดหลายวัดมากครับผมณวันนี้เราก็เลยเข้ามาวัดบางกุ้งครับผม ตรงนี้ก็จะมีที่สักการะกราบไหว้ครับมีดอกไม้ธูปเทียนให้เราครับอ่าช่วงนี้ก็จะเป็นมีดดาวครับสองเล่มครับยาวมากครับผม อันนี้ก็จำลองไว้ให้ดูครับผม นักท่องเที่ยวเยอะนะวันนี้มีทั้งไทยมีทั้งต่างชาติครับ ที่สนใจที่ เขามาชมที่วัดบางกุ้งกันครับผม จะมีผู้คนมากมายครับ พาเด็กพาลูกพาหลานมากราบไหว้สักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากท่านครับ คุณเพื่อนสนใจลองมาเที่ยวชมได้นะครับผม จังหวัดสมุทรสงครามครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดู ศาลพระเจ้าตากสินกันนะครับผม ด้านข้างของโบสถ์นะครับจะมีศาลพระเจ้าตากสินอยู่นะครับ ไปชมกันครับ มีครับผม ด้านข้างก็จะมีแต่ไก่เต็มไปหมดนะครับผมพระเจ้าตากสินชอบไก่ครับ ชาวบ้านก็เอาไก่มาแก้บนครับใครที่บนแล้วก็ต้องมาแก้บนด้วยไก่ด้วยไก่ครับผม มีหมาด้วยนี่เต็มไปหมดเลยครับผม บรรยากาศด้านนอกกว้างครับผม ติดกับศาลพระเจ้าตากสินครับว่าจะมี ค่ายมวยครับที่นี่ก็จะมีค่ายมวยด้วย มีรูปปั้นค่ายมวยครับนักมวยครับ เต็มไปหมดเลยครับสัญลักษณ์ของค่ายบางกุ้งต้องมี นักมวยครับนี่ว่าแล้วแล้วก็พามาครับผม นี่ซอกเข้าเตะแม่ไม้มวยไทยรางวัลครับ หาดูได้ครับที่ค่ายบางกุ้งครับนี่วิธีการป้องกันตัวสมัยก่อนครับสมัยโบราณครับ เองไม่ต้องใส่นวมครับหมัดมือรางวัลครับผม บรรยากาศ แบบนี้หาดูไม่ได้ครับจะมาดูได้ที่ ค่ายบางกุ้งทีเดียวครับ รูปปั้นมีเยอะนะครับที่นี่ครับไม่ใช่มีแค่ตรงนี้ทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนึงครับผม อยู่ที่กับข้างกำแพงเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป นี่ครับผมที่ข้างกำแพงนี้ก็มีครับผมนี่มีวันนี้ถอดเสื้อที่ถอดเสื้อครับ ผสมมีดาบผสมอาวุธเข้าไปด้วยครับค่ายบางกุ้งของเรามีหลายท่าครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆเดินจนรอบ แล้วนะครับผมก็ หากใครชอบยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามฝากกดจับสักแค่นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะพาไปเที่ยวไหนติดตามได้นะครับผมอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งไว้ครับสวัสดีครับ เนี่ยใครที่อยู่เจ้าเดียวไม่เคยมาเที่ยวลองมาเที่ยวด้วยครับค่ายบางกุ้งครับผม มาแล้วก็จะไม่ผิดหวังครับผม เราจะได้เดินดูให้ทั่วไปเลย